พี่แมวให้เรามาเนี่ยพี่แมวจะอวดอะไรเราคะ
อวดว่าเนี่ย 65 วันเนี่ย เราคัดเพศเกือบ 100% แล้วค่ะ เขาจะเริ่มออกดอกตั้งแต่อายุ 45 วัน
ออกดอกอายุ 45 วัน คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันย่นระยะเวลาได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เราจะเก็บผลลัพธ์ได้เร็วขึ้น
ค่ะ
รายได้จะกลับเข้ามาสู่เกษตรกรได้เร็วขึ้นนะคะ โห
เนี่ย
ดินเหนียว อุ้มน้ำไถไม่เข้า แต่ตอนนี้กลายเป็นดินดำร่วนซุย มะละกอจุลินทรีย์เนี่ยแทบจะไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรกินเลยเนาะพี่แมวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูใบความเขียว